แปดไม้กลับหัวเนี่ย อาจจะพูดพูดกันน้อยลงนะ แล้วก็ หันไปโฟกัสเรื่องการทำมาหากินนะ มากขึ้นนะคะแปดเหรียญนะแปดเหรียญแล้วก็ Eight of Wands นะคะเนี่ย อันนี้คือ energy ของเขานะ อืม อ่ะคราวนี้มาดู energy ของคุณ ความสัมพันธ์ คุณรู้สึกยังไงกับแฟนคุณ ตอนนี้นะคะเราจะใช้ สำรับนี้นะ คุณรู้สึกยังไงกับแฟนคุณนะคะเดือนนี้มาดู อืม คุณมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจแฟนคุณอาจจะอยู่ไกลนะคุณรู้สึกว่า เอ๊ะเขาไม่คุยกับคุณอ่ะเขามีอะไรหรือเปล่าลับหลังหรือเปล่าเขาทำอะไร เขากำลังทำอะไรที่นอกใจคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม ทำไมเขาเงียบ ตัวคุณก็อาจจะเข้าโหมดเงียบก็ได้นะคุณก็ไปโฟกัสเป้าหมายความสำเร็จเหมือนกัน เขาไปหาเงินคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขา มีความรู้สึกว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยให้แฟนคุณมากกว่าที่แฟนคุณให้คุณ ความรู้สึกนะเหมือนมันไม่เท่าเทียมกัน มีความแตกต่างทางด้านวัยอายุก็ได้นะคะ มีความคิดทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกัน คุณกังวลเนี่ยเห็นไหมคุณคิดมากเนี่ย The Tower อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้คุณไปจับผิดเขาหรือว่าไปเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ได้นะที่ทำให้คุณแบบช็อกเซอร์ไพรส์คุณ แล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคอ่ะ มันเลยเหมือนมีการหยุดพูดกันแล้วต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องงานนะคะคุณก็ทำงานเป็นบ้าเลยเพื่อจะเพื่อจะให้ลืมลืมคนคนนี้นะลืมแฟนคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณไปจับได้ว่าเขาไปแอบคุยกับใคร เนี่ยเขาไปเจ้าชู้นะคะอืม เก้าถ้วยแล้วก็อะไรนะ Page of Swords กลับหัวนี่เป็นแค่ความคิดนะที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเจ้าชู้เขาน่าจะทำอะไรลับหลังคุณ แล้วก็เลยมีการแบบ ทะเลาะกัน นะคะคุณรู้สึกว่าแต่ถามว่าคุณยังรักเขาไหมยังรักแล้วก็รอคอยให้เขามาปรับความเข้าใจนะคะ Two of Wands แล้วก็ Nine of Wands เอ้ย Nine of Cups นะคะ เนี่ย คุณรู้สึกเซ็ง รู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์นี้มากเลย กับคนคนนี้มากเลยนะ คุณก็เครียด เขาก็เครียด ต่างคนต่างเครียด เขามีเก้าดาบ สิบดาบ คุณมีเก้าดาบ อืม อ่ะ แล้วมาดูที่ทางแนวโน้มความสัมพันธ์ คนมีคู่อีกสามเดือนข้างหน้าทำไมเป็นแบบนี้ ต่างคนต่างอาจจะ <sighs> คือมีภาระหน้าที่เนาะ คุณสองคนนะอาจจะเป็นคนที่บ้างานด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วแต่เขาเนี่ยก็อาจจะบ้างานด้วยมีสังคมด้วย มันเลยทำให้คุณหวาดระแวง แถมยังทำงานอยู่ไกลกันด้วยนะ เออ อ่ะ คราวนี้มาดูว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะจะเป็นยังไง อีกสามเดือนนะคะ cover สามเดือนข้างหน้าเนาะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คุณจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็นเข้ามาฟังได้นะ ได้ทุกเพศนะคะ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ เห็นไหมมีเรื่องระยะทาง โอเค Queen of Pentacles อืม คุณก็ยังมั่นคงกับเขา หรือเขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะคะ Ten of Pentacles เนี่ย เห็นไหม คุณจะได้เป็นแบบครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ เขาต้องการจะบอกคุณว่าเขาไปทำงานหนัก เขาไม่มีเวลามาพูดคุยกับคุณ ก็เพราะว่าเขาจะไปเนี่ยทำความมั่นคง สร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ มันมีเรื่องระยะทาง มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาระหว่างทาง คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกัน แต่ก็ยังอยากจะมีกันไปด้วยนะคะ เขาก็ยังอยากจะแบกคุณไปด้วย ในนั้นน่ะมันมีคุณอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะ ปลายทาง Queen of Pentacles คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือชาวธาตุลม มีผู้หญิงสองคนขึ้นมา พลังงานอาจจะเป็นทั้งคุณ